ทุกครั้งเราอยู่ที่ชายูเมื่อวานพี่โพสต์ไปว่าไงบ้าง Coffee You ปรากฏก็เลยเอาคลิปนั้นมาลงใหม่เปลี่ยนชื่อเป็น ชายูค่ะทุกคนนี่ฮะอย่าอย่าอย่าจำผิดนะจ๊ะอยู่ตรงตลาดวัดโพเหรอฮะแล้ววัดโพธารามอยู่ตรงไหนทำไมผมยังไม่เห็นเลยอ่ะ
ออกออกเนี้ยออก
อ๋อเหรอ ยังไม่ได้ไปเลยลูกมัวแต่ไปวัดกงวัดกบมาฮะ
ออกมาแล้วก็เดินไปทางรถ
โอเคโอเคเดี๋ยวมีโอกาสต้องไปแน่นอนแต่วันนี้ไม่แน่ใจว่าจะไปทันไหมนะสิวัดโพดังนี่พระอารามหลวงเนาะแต่เรามัวแต่เดินไปวัดกบแล้วก็เดี๋ยวว่าจะไปนี่หาข้าวมันไก่อเจ้าน้ำจิ้มเขาแซ่บมากก็เลยจะเดินออกจากชายูฮะคาเฟ่ที่เลิศน่ารักค่ะบริการดีน้องเนี่ยมีที่นั่งครบครันทุกคนจะกิน indoor เดิน take away ไปแล้วก็สัมผัสบรรยากาศในเมืองนครสวรรค์ไปเทศบาลตึกเทศบาลที่นี่สวยยังกับวอชิงตันเลยเนาะสวยเนาะแล้วก็ตรงนั้นก็เป็นวัดเขากบไงแล้วก็ข้างล่างก็มีทั้งภาคพื้นดินภาคเนินฟ้าเนาะวัดสองเอ่อวัดเขากบ
ค่ะ ศาลเจ้าพ่อศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ก็เดิน ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองใช่เมื่อวันก่อนไปมาแล้วก็เดินไปหน่อยก็จะเป็นทางขึ้นวัดคีรีวงศ์ผมว่าจะขึ้นไปสองกิโลเดินนะจะเดินนะกะจะถ่ายรูปบรรยากาศปรากฏขึ้นไปสักนิดนึง ไม่ไหวแล้วฮะ
ไม่ไหวเหนื่อย
กลัวไม่ทันว่ามีนัดด้วยไงลงมาเดี๋ยวกูจะไม่ทันต้องมีเวลาจริงๆแล้วก็เอารถไปนะคุณแม่เนาะเอารถไปเนี่ยต้องหิ้วหอบสัมภาระของอร่อยจากร้านชายูไปกินบนเขาสิเนาะน่าจะสวยเดี๋ยวโอกาสหน้าต้องขึ้นไปให้ได้ค่ะเพราะว่ายังไม่ได้ขึ้นไปยอมค่ะวันนั้นมีนัดขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ทำให้เจอร้านคาเฟ่น่ารักน่ารักร้านดีๆดูเมนูก็ปังมากทุกคน
เดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
มีทั้งเมนูชานมขอบคุณครับเดี๋ยวต้องกลับรถไฟนะทุกคนเราต้องไปจะตกรถไฟด้วย ต้องเดินนะฮะเดินตรงนี้ไปแล้วก็นั่งรถสองแถวสิบสองบาทฮะ นี่ฮะเอาแต่พูดทางทุกคนจ้า ชายูเนี่ยทุกป้าย location เขาทำเลทองมากเลยนะทุกคนจ้านี่ฮะ เราหมดแต่คุยฮะไม่ได้ไปสักทีเดี๋ยวตกรถไฟทุกคนนี่ฮะตลาดวัดโพอ๋อวัดโพอยู่ตรงนี้เลี้ยวขวา นี่เป็นตลาดวัดโพติดกับโรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์นะฮะทุกคน อ๋อดูตุ๊กตุ๊กเขาน่ารักไหม อ๋อเขาบอกวัดโพไปทางขวามือทุกคน อ๋อแต่เราก็คงไม่มีเวลาไปแล้วแหละริมแม่น้ำเจ้าพระยาก็ไปทางขวามือ นี่ฮะเขาเห็นไหมเขาคีรีวงศ์ โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์ก็อยู่ซ้ายมือนี่แต่เรากำลังเดินเข้าถนนเทพนิมิตรหรือว่าอัฐกวีสี่นี่แหละนะครับเนี่ยตามรถคันนี้ไป เพื่อจะไป เก็บบรรยากาศ ข้าวมันไก่อร่อยมากข้าวมันไก่ออเจ้ามีเย็นตาโฟเย็นตาโฟเขาก็โอเคนะ อร่อยแซ่บเลยแหละอืม นะฮะ นี่ฮะเดินตรงไปเรื่อยๆก็จะเป็นศาลเจ้าพ่อโกมิน ทุกคนเห็นวัดไหมนั่น พุทธรูปอยู่บนเขานั่นคือวัดเขากบเห็นไหมตรงนี้เป็นชายูถูกป่ะนี่วัดเขากบแล้วก็เดินมาตรงนี้ก็วัดกบก็อยู่ทางถนนเนี่ยฮะข้างหน้าเนี่ยเป็นศาลเจ้าพ่อโกมินเลี้ยวซ้ายแต่ถ้าเลี้ยวขวาก็จะไปถนนโกสีถูกไหมฮะเลี้ยวซ้ายก็จะไปวัดกบได้แต่เป็นภาคพื้นดินนะฮะวัดกบจะมีสองภาคก็คืออยู่บนพื้นดินกับบนเนินเขาที่ตรงหลังเทศบาลเลยฮะทุกคน แล้วก็เดินไปก็จะเป็นเบเวอรี่ฮิลล์พาร์คอีกเห็นไหมเราต้องบอกบ่อยๆค่ะเพราะพงคนจะได้ ต่อจิ๊กซอว์ได้ว่าเมืองปากน้ำโพเนี่ยมีอะไรน่าสนใจมาเที่ยวในเมืองเนี่ยน่าสนใจมากสามวันไม่พอจ้ะ นี่จ้าเราเลี้ยวตรงหน้าศาลเจ้าพ่อโกมินนะจ๊ะ ก็จะเจอก๋วยเตี๋ยวอเจ้าต้มยำข้าวมันไก่อเจ้าเปิดประมาณเที่ยงเที่ยงถึงสามทุ่มทุกคนอร่อยมากน้ำจิ้มก็อร่อยมากข้าวเคออร่อยไก่นุ่มค่ะแต่ถ้าไปตรงนี้ก็เป็นถนนโกสีริมแม่น้ำเจ้าพระยา เจอแล้ว นี่ค่ะอเจ้าข้าวมันไก่อร่อยมากทุกคน นะฮะสุดยอด นะฮะ นี่ฮะ เลี้ยวขวานะฮะเลี้ยวขวาไปทางนี้ก็เป็นวัดกบทุกคนหลวงพ่อทองซึ่งแบบชื่อดังมากหนึ่งในสิบเกจิอาจารย์ของกรุงรัตนโกสินทร์นะฮะ นะฮะ ไปเดี๋ยวเราโพสต์คลิปนี้เดี๋ยวจะยาวไปทุกคนจะจะได้อ๋อสั่งเป็น take away เนาะวันนี้เพื่อจะได้ไปรถไฟให้ทันนะฮะ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ ถ้ามันตัดไปยังยังไม่ตัดบางทีเผลอๆถ่ายไปเอาตัดไปตอนไหนไม่รู้เพราะเมมเต็มฮะทุกคนเห็นไหมอืม วัดกบกับวัดเขากบวัดเดียวกันนะพี่นะ นะเขากบกับวัดกบ วรนาถบรรพต อืม แม่ค้าไม่ตอบเลย <laughs> กำลังถามอยู่นึกว่าคุยคนเดียวใช่ไหมใช่ไหมวัดวัดเดียวกันใช่ไหม แม่ค้าสวยน่ารักเออเราต้องบอกต่อและอาหารอร่อยอร่อยมากพี่นี่ไม่ได้ชมนะอร่อยมาก อร่อยที่สุดต้องบอกอย่างนี้เลยแต่เดี๋ยวไม่รู้ร้านอื่นจะน้อยใจไหมนะอ่าแต่ว่าเราต้องบอกอย่างนี้อ่ะนี่อร่อยจริงอร่อยจังดูน้ำเสียงจ้ะไม่ใช่แบบมานั่งเฟกกันไม่ใช่นะฮะก็เจ้าก๋วยเตี๋ยวต้มยำข้าวมันไก่ฮะอร่อยมากย้ำย้ำอีกทีหนึ่งศาลเจ้าพ่อโกมินใครจะไปศาลเจ้าพ่อเทพารักษ์ศาลเจ้าแม่ทับทิมก็ได้นะฮะก็หาทางไปนี่ฮะเชิงเขาตรงนี้เทศบาลขึ้นไปเขาวัดคีรีวงศ์ก็ได้อ่าโอเคนะสาวที่พูดเยอะมากเพราะประทับใจมากเมืองเมืองสวรรค์นะฮะเมืองปากน้ำโพทุกคนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะ